อีกหนึ่งมุมที่กำลังทำ ก็กำลังพรวนดิน ใส่ปุ๋ย จัดวัชพืช พืชกาแฟ พืชกาแฟ เว้นช่องทางเข้า ยังปรับแต่งคะน้าให้มันเสร็จ เอาแค่นี้ ไม่ให้ใหญ่ไปกว่านี้ พาชมบรรยากาศ บานชื่น นี่ก็ปลูกบัวสวรรค์ ตามร่องทางเดิน ขุดชิดหน่อยเพื่อเอาพันธุ์เตรียมขยาย ตรงนั้นก็อีก ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูก รอให้มันเซ็ตตัวสักนิดหนึ่งค่อยแต่ง ยังไม่ได้ตัดหญ้า ด้านนี้ อันนี้ก็ปลูกขะแยง ตัดรักษาพันธุ์ไว้ ตั้งใจจะไปปลูกตามขอบอีกครั้ง อันนี้ปลูกไว้เอาพันธุ์ก่อน เพื่อกำลังแต่งข้างอยู่ พรวนไปเรื่อย อันก็พนักงานขุด และพนักงานปั้นคะน้า โอ้ นาโยน <laughs> นาโยน นี่อุ้มปุ้งกีแล้ว โยนดิน โยนดินจนปวดหลังแล้วใช่ไหม โยนดินจนปวดหลังแล้ว ก็จะทำงานต่อ ก็เจอศัตรูพืช เอาศัตรูมนุษย์อะไรนะ เหลือบใช่ไหม ไม่ใช่ ริ้นนี่ เหลือบริ้น ริ้น ว่าตอมหูตอมตา คัน รำคาญนี่ต้องใส่ไอ้โม่ง <laughs> ใส่ไอ้โม่งคลุม ถ่ายรูป ปึ๊บ